สิบสอง เดือนในญี่ปุ่น เดือนมกรา วันปีใหม่ วันที่หนึ่งมกราเป็นวันที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวญี่ปุ่น ญี่ปุ่นฉลองปีใหม่ตามปฏิทินกรีกอเรียน ในวันแรกของปีผู้คนส่วนใหญ่จะไปไหว้พระครั้งแรกของปีที่ศาลเจ้า ชมพระอาทิตย์ขึ้นครั้งแรกของปี และส่งการ์ดอวยพรปีใหม่ในรูปแบบโปสการ์ดให้ญาติและเพื่อนๆ เดือนกุมภาพันธ์ เทศกาลปาถั่ว วันที่ สาม กุมภาพันธ์ ถือเป็นการเปลี่ยนผ่านฤดูจากฤดูหนาวสู่ฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งคนญี่ปุ่นมีธรรมเนียมขับไล่ภัยพิบัติและอาการป่วยต่างๆ ที่มักเกิดขึ้นในช่วงเปลี่ยนฤดู เทศกาลปาถั่วมีมาตั้งแต่สมัยมุโรมาจิ เชื่อกันว่าได้รับอิทธิพลจากการไล่ยักษ์เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายของจีน เดือนมีนาคม เทศกาลวันเด็กผู้หญิง ตรงกับวันที่ สาม มีนาคม เพื่อขอพรให้เด็กผู้หญิงเติบโตและมีความสุข การประดับตุ๊กตาแบบหรูหรา เริ่มมีมาตั้งแต่สมัยเอโดะ ซึ่งเชื่อกันว่าการประดับตุ๊กตาเป็นการอธิษฐานขอพรให้มีความสุข เดือนเมษายน เทศกาลชมดอกซากุระ การชมดอกไม้ในสมัยนารา เป็นการชมดอกท้อ ต่อมาเปลี่ยนเป็นการชมดอกซากุระตั้งแต่สมัยเฮอันเป็นต้นมา คนญี่ปุ่นเชื่อว่าเมื่อซากุระบานคือการมาเยือนของเทพเจ้า และมาร่วมรับประทานอาหารกับคนทั่วไป ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผู้คนจะพบปะสังสรรค์ ร่วมรับประทานอาหารใต้ต้นซากุระ และชื่นชมกับการมาถึงของฤดูใบไม้ผลิ เดือนพฤษภาคม วันเด็กผู้ชาย เป็นการเฉลิมฉลองให้กับความสุขของเด็กๆ ให้เติบโตเป็นอย่างดี มีอนาคตสดใส และเป็นวันหยุดราชการของรัฐบาลญี่ปุ่นอีกด้วย จุดเด่นเทศกาลคือจะมีการประดับธงปลาคาร์ฟ ความเชื่อมาจากตำนานจีน ว่าปลาคาร์ฟสามารถว่ายทวนกระแสน้ำจนกลายเป็นมังกร ชาวญี่ปุ่นจึงเอามาแทนเด็กผู้ชายที่ต้องผ่านเรื่องราวที่ยากลำบาก เพื่อที่จะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต เดือนมิถุนายน เทศกาลซันโนมัตสึริ เป็นหนึ่งในเทศกาลของศาสนาชินโตที่ยิ่งใหญ่สามเทศกาลของกรุงโตเกียว พร้อมด้วยเทศกาลฟุกะกาวะและเทศกาลคันดะ งานเทศกาลนี้จัดขึ้นที่ศาลเจ้าฮิเอะ ซึ่งจะมีขึ้นในปีเลขคี่ ศาลเจ้าฮิเอะเป็นผู้พิทักษ์ดูแลเมือง ถูกสร้างขึ้นบนพื้นดินสูง เพื่อที่จะสามารถมองเห็นได้จากปราสาทเอโดะในอดีต เดือนกรกฎาคม เทศกาลทานาบาตะ เป็นเทศกาลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในญี่ปุ่น ในประเทศญี่ปุ่นจะมีการเฉลิมฉลองทั่วประเทศในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมตามปฏิทินกรีกอเรียน เป็นการเฉลิมฉลองการพบกันของเจ้าหญิงทอผ้าและเจ้าชายเลี้ยงวัว แผนภูมิแท่งแสดงสีของซังซาคุ สีที่ได้มากที่สุดคือสีชมพู สีแห่งความรัก สีฟ้าคือสีแห่งความสุข สีแดงคือสีแห่งความสำเร็จ สีเหลือง สีแห่งความโชคลาภ สีเขียว สีแห่งความก้าวหน้าในการเรียนและหน้าที่การงาน เดือนสิงหาคม เทศกาลอาโอโมริเนบุตะ เป็นเทศกาลดั้งเดิมของจังหวัดอาโอโมริ ตั้งอยู่ในภูมิภาคโทโฮคุของญี่ปุ่น เป็นงานเทศกาลสุดยิ่งใหญ่ที่มีขบวนแห่โคมไฟเนบุตะขนาดใหญ่ยักษ์อย่างที่เห็นข้างบนไฟตามถนนเส้นหลักของเมืองมีจุดเริ่มต้นมาจากการลอยโคม เพื่อขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เดือนกันยายน เทศกาลเคียวมิซุเอ็น เป็นเทศกาลที่วัดจะเปิดไฟประดับประดาอย่างสวยงาม จัดขึ้นตลอดเดือนกันยาที่วัดเคียวมิซุ โดยไฟประดับจะถูกติดตั้งไว้ทั่วบริเวณวัด รวมถึงบนศาลาหลัก ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุด นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมไฟประดับหรือถ่ายรูปกับไฟประดับได้อย่างเพลิดเพลิน นอกจากนี้ยังมีการแสดงดนตรีและขายอาหาร เครื่องดื่มให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมวิว เดือนตุลาคม เทศกาลทาคายามะฤดูใบไม้ผลิ ในวันที่สองของเทศกาลจะมีการแห่มิโคชิหรือศาลเจ้าเคลื่อนที่ เป็นการอัญเชิญเทพเจ้าประจำศาลเจ้าไปเยี่ยมบ้านเรือนของชาวบ้านให้เป็นสิริมงคลกับผู้อาศัย ซึ่งการกระทำทั้งหมดเพื่อเป็นการบูชาเทพเจ้า เดือนพฤศจิกายน เทศกาลคาราสึคุนชิ เป็นเทศกาลประจำปีของเมืองคาราสึ จังหวัดซากะ เป็นเทศกาลฤดูใบไม้ร่วง จัดขึ้นที่ศาลเจ้าคาราสึ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเทศกาลฮิกิยามะ ถูกกำหนดให้เป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรมพื้นบ้านที่จับต้องไม่ได้ ที่สำคัญมีขบวนรถแห่อันงดงาม รถแห่นี้เรียกว่าฮิกิยามะ ทำมาจากไม้และวัสดุอื่นๆ มีหลากหลายรูปแบบ ทั้งสิงโต หมวกซามูไร ปลา มังกร และสัตว์ประหลาดอื่นๆ เดือนธันวาคม วันสิ้นปี ประเทศญี่ปุ่นเราจะเรียกวันสุดท้ายของเดือนว่า มิโซกะ และเรียกวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของปีว่า โอมิโซกะ ชาวญี่ปุ่นจำนวนมากจะรับประทานโทชิโคชิโซบะกับครอบครัวเพื่อต้อนรับปีใหม่ แฝงความเชื่อว่าเป็นการต่ออายุยืนยาวเหมือนกับเส้นโซบะ ที่ศาลเจ้าและวัดทุกแห่งจะมีการจัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ภายในศาลเจ้าจะก่อไฟทั้งคืนและมีการตีระฆังโจยาโนคาเนะ หนึ่งร้อยแปด ครั้งในเวลาเที่ยงคืนที่วัด วันหยุดข้าราชการของประเทศญี่ปุ่น ตัวอย่างเช่น หนึ่ง มกราคม วันปีใหม่ ยี่สิบเก้า เมษายน วันโชวะ สาม พฤษภาคม วันรัฐธรรมนูญ สี่ พฤษภาคม วันสีเขียว ห้า พฤษภาคม วันเด็ก สิบเอ็ด สิงหาคม วันแห่งภูเขา แผนภูมิวงกลมแสดงเทศกาลที่นิยม เทศกาลที่นิยมมากที่สุดคือเทศกาลทานาบาตะ รองต่อมาคือเทศกาลชมดอกซากุระ และเทศกาลวันเด็กผู้ชาย สรุปข้อมูลแบบสอบถามเรื่อง สิบสอง เดือนในญี่ปุ่น จากผู้คนในอินสตาแกรมของนางสาว PATTAMAPORN แก้วสุวรรณ จำนวน หนึ่งร้อยห้า คน เพศ ผู้หญิงเป็นคำตอบที่มากที่สุด อายุ สิบหกถึงสิบแปด เป็นคำตอบที่มากที่สุด คุณรู้จักประเทศญี่ปุ่นมากน้อยเพียงใด คำตอบอยู่ที่ปานกลางค่ะ ประเทศญี่ปุ่นน่าเที่ยวมากน้อยเพียงใด คำตอบอยู่ที่ ห้า ค่ะ คุณอยากไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นในช่วงฤดูไหน คำตอบอยู่ที่ฤดูหนาว เทศกาลไหนในญี่ปุ่นที่คุณรู้จัก คำตอบที่มากที่สุดคือเทศกาลทานาบาตะ ฤดูไหนที่คุณคิดว่าเป็นฤดูโรแมนติก คำตอบที่มากที่สุดคือฤดูหนาว คุณอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นเพราะเหตุใด คำตอบที่มากที่สุดคือ เที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่นิยมหรือไม่นิยม เทศกาลที่คุณชอบมากที่สุด คำตอบที่มากที่สุดคือ เทศกาลฮานามิหรือชมดอกไม้ จุดเด่นที่ทำให้คุณรู้สึกว่าประเทศญี่ปุ่นน่าไปเที่ยว คำตอบที่มากที่สุดคือสถานที่ท่องเที่ยว เทศกาลญี่ปุ่นที่คุณเคยเข้าร่วม เทศกาลที่เยอะที่สุดคือเทศกาลทานาบาตะ คุณรู้จักเทศกาลเหล่านี้มากน้อยเพียงใด เทศกาลนูมาตะเป็นที่รู้จักมากที่สุด ข้อมูลจากการสัมภาษณ์ จากการสัมภาษณ์ นายทองสุข ละออซา อาชีพพนักงานบริษัท ตำแหน่งผู้จัดการ สถานที่ทำงาน ครีเอทโปรไทยแลนด์ วันเดือนปีที่สัมภาษณ์ วันที่สองธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ผลดังนี้ จากการสัมภาษณ์พบว่า ประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็นหนึ่งในประเทศที่มีวัฒนธรรมและเทศกาลของตัวเองที่หลากหลาย ซึ่งสะท้อนถึงวิถีชีวิต ความเชื่อ และประเพณีที่มาอย่างยาวนานของประเทศญี่ปุ่น ในทุกๆเดือนในปฏิทินนั้น ญี่ปุ่นล้วนมีเทศกาลที่เกี่ยวข้องกับฤดูกาล ศาสนา และวิถีชีวิตของผู้คน เทศกาลเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงออกถึงเอกลักษณ์ของชุมชน แต่ยังเป็นตัวกลางที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สามารถสร้างความสามัคคี และเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนมากมายได้